ภูเขาไฟฟูจิ ฟูจิซังเป็นภูเขาไฟที่สูงที่สุดของประเทศญี่ปุ่น มีความสูง 3,776 เมตร ตั้งอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดชิซูโอเกะกับจังหวัดยามานาชิ อยู่ทางตะวันออกของกรุงโตเกียว คนญี่ปุ่นนั้นมีความเชื่อในเทพเจ้า เกี่ยวกับฟูจิและความงามที่เกี่ยวข้องกับภูเขาไฟในระหว่างปีพุทธศักราช 843 ถึง 1243 ซึ่งมีหลักฐานปรากฏในหนังสือมันโยชู ที่แสดงให้เห็นว่าคนญี่ปุ่นนั้นอยู่คู่กับฟูจิมายาวนานทีเดียว ดังนั้นคลิปนี้ผมจะขอนำเสนอถึงคนญี่ปุ่นกับความเชื่อของภูเขาไฟฟูจิยามะ หรืออีกชื่อหนึ่งคือฟูจิซัง และแรงบันดาลใจจากฟูจิทำให้เกิดงานภาพพิมพ์ยูคิโยอิ และเรื่องของมุมถ่ายภาพของฟูจิตามฤดูกาลของนักท่องเที่ยว เรื่องแรกคือเรื่องของความเชื่อ คนญี่ปุ่นนับถือฟูจินั้นคือเทพเจ้าฟูจิโค คือลัทธิการบูชาภูเขาไฟ เพื่อขึ้นไปสักการะเทพเจ้า จึงมีศาลเจ้าตามชั้นต่างๆของภูเขาไฟฟูจิ และมีความเชื่อที่เกี่ยวกับคืนแรกของวันขึ้นปีใหม่ต้องฝันถึงภูเขาไฟฟูจิ อีกเรื่องหนึ่งคือความนิยมในเลข 8 ซึ่งมีรูปร่างเหมือนภูเขาไฟฟูจิ ความหมายก็คือการเติบโตที่ไม่สิ้นสุด เรื่องของแรงบันดาลใจให้กับศิลปินภาพพิมพ์ในสมัยเอโดะ ดังตัวอย่าง ภาพคลื่นยักษ์ที่คานากาวะของคัตสึชิกะโฮกุไซ เราจะเห็นว่าฟูจินั้นมีหิมะปกคลุมอยู่ น่าจะเป็นช่วงของฤดูหนาว ภาพที่สองนี้เป็นภาพร่องเรือออกไปจากชายฝั่ง ของยามาโมโตะโชโกกุ เราจะเห็นว่าฟูจินั้นมีหิมะอยู่นิดหน่อย แสดงให้เห็นว่าน่าจะเข้าฤดูร้อน ส่วนภาพที่3นี้เป็นภาพฟูจิจากมิซากะโกเอะของอันโดฮิโรชิเกะ เราจะเห็นว่าภูเขาไฟฟูจินั้นมีหิมะปกคลุมอยู่ แต่ไม่มากเหมือนฤดูหนาว แสดงให้เห็นว่าฤดูใบไม้ผลิ ฤดูกาลต่างๆและพื้นที่รอบๆของฟูจิซัง เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวประทับใจสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า และฉากหลังคือฟูจิซัง เป็นความงดงามของธรรมชาติแห่งหนึ่งของโลก ที่ผู้มาเยือนญี่ปุ่น ต้องการที่จะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกไว้สักครั้งหนึ่งของฟูจิซังรุ่นที่ 4 อายุถึง 10,000 ปี